โอเค สบายดีทุกคน สบายดี มื้อนี้เฮาก็สิมาหดต้นไม้ แบ้บ่สิกิน ต้องหาตัวแบ้ หาแนวแบ้บ่กินมาปลูก ซั่นบ่ไหว ดอกไม้ที่แบ้บ่กินนี่แหละดีที่สุด โอเค เนี่ย น้ำเบิด หดดอกไม้ทุกคน หดดอกไม้ โอ้ แดดแยงตา เนี่ย ตรียมไว้ โอ้ หญ้าเกิดก็หญ้า สบายดี FC ทุกผู้ทุกคนเนาะ หดต้นดอกไม้แล้วก็สิเตรียมตัวไปปั้นข้าว หรือว่ากินข้าวเช้า แล้วก็สิมาทำงานต่อ วันนี้เฮาก็ได้ข้าวมาห้าหกสอบเนาะ จากที่ไปเอาข้าวแล้วมื้อเช้านี้ ขนข้าวมามื้อเช้านี่ก็ได้หกเจ็ดสอบนี่แหละ ก็สิหดต้นหมอกต้นไม้แล้วก็สิลงไปปั้นข้าวเช้า แล้วก็สิมาเข้างานทุกคน ดอกไม้เฮาก็สิประมาณนี้แหละ ต้องเตรียมไว้ พวกลิ้นมังกร ลิ้นมังกรจะมีสองแบบนี่ แบบมีแขบสีเหลืองๆ อันนี้แบบเขียวธรรมดา เก็บมาชำไว้ เดี๋ยวสิทำแปลงปลูกอยู่หน้าบ้าน พอมีเวลาพี่น้อง ญาดเวลาซะก่อนสิได้ สิทำเป็นแปลงปลูก ตัดสันมา จะเป็นดอกรัก ดอกรักหน้าบ้านเฮานี่แหละ อยากจะปลูกดอกรักจักต้นอยู่เดี๋ยวนี้ ปลูกไว้แล้ว แต่ยังบ่มีผู้มารักษา โอเคทุกคน มุมนี้ก็สิเป็นดอก จักแม่นดอกหยัง บ่ฮู้ชื่อมันท่านผู้ชม FC พี่น้องๆ ไผฮู้เนาะ ท่านผู้ชมไผฮู้บอกชื่อแหน่เด้อ ก็งามคือกัน อันนี้ก็แบ้บ่กิน อันนี้ก็ได้ หรือว่าแพะบ่กิน ถ้าว่าแพะกินนี่บ่ได้หยัง เพราะว่ามีแพะเพื่อนบ้าน ชาวบ้านเพิ่นปล่อยเนาะ เพิ่นปล่อยเพิ่นล่าม เทื่อมันเลาะมาเป็นฝูงแบ้ แบ้พี่น้องใกล้ๆ นี่แหละ แต่ว่าพวกนี้แบ้บ่กิน ถือว่าดีไป พยายามหาเอาดอกไม้ที่แบ้บ่กินมาปลูก นี่ก็ตุ่มสำหรับกรอกน้ำไว้ เดี๋ยวมีเวลาสิมาเปิดไว้ใส่ อันนั้น โอ้ย เฮือนก็ได้พี่น้อง จานดาวเทียมของสุปนีเพิ่น หลังบ้านเฮาก็สิประมาณนี้ ฮกรุงรังนั่นเนาะ บ้านคนโสดท่านผู้ชมเอ้ย นี่ เนี่ย ปุ่มให้น้ำเฮา ครัวเฮาก็ยังบ่แล้วพี่น้อง ยังต้องปูกะโร เก็บของเก่ามาไว้ใช้ แต่หลายปีนะซื้อไว้ ถาดแก๊ส ถาดวางถังแก๊ส วางหัวแก๊ส อันนี้ก็สิเป็นบ่อเลี้ยงปลาแต่เมื่อก่อน แต่ 7-8 ปีขึ้นหลัง <laughs> เพิ่นปล่อยน้ำออกแล้ว สิหาหยังมาเลี้ยงอีก หาปลาดุกบ่มาเลี้ยง เบิ่งก่อน หาปลาดุกพันธุ์บิ๊กอุย มาเอาน้ำลงแล้วเอาซื้อพันธุ์ยังมาปล่อยอยู่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งสถานการณ์ก่อน ซื้อปลาดุกพันธุ์บิ๊กอุย หรือว่าสิเลี้ยงหยังก็ได้นะ สากอไว้ ให้เปิดน้ำใส่ทางนั้นอย่ามันแตก มีอยู่สองแท่ง เฮ็ดไว้แล้ว แล้วก็บ่ได้เฮ็ดแนวใด เดี๋ยวมาเคลียร์ขยะก่อน โอ้ย ฮกรุงรังขนาดเลย นี่ เดี๋ยวจัดสรรใหม่ เดี๋ยวลองเปิดน้ำใส่ มันอยู่คือเก่าอยู่บ่ ก่อเองทำเอง เลี้ยงปลาดุกอุ้ยก็พอได้ปิ้งกินกับตำบักหุ่งย้อนไปจัก เดี๋ยวเบิ่งก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ปอก แท่งก็สองแท่ง เดี๋ยวปฏิรูปใหม่ เก็บขยงขยะซะก่อนท่านผู้ชมไป หลังบ้าน ผมร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ ตัดฮอนออกอยู่ ฮกโพดโพ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ชมบรรยากาศตอนเตรียมเอาน้ำ เปิดน้ำแช่ไว้ก่อน มันยังอยู่คือเก่าอยู่บ่ อาจสิอยู่คือเก่าดอก เบิ่งทรงนี่ เบิ่งสภาพก็ยังโอเคอยู่ มีแต่เถ้าเกาะแหน่หน่อยหนึ่ง ไคร่น้ำ ตะไคร่น้ำ ฮกรุงรังแหน่เด้อ บ่ว่ากันเด้อทุกคน ยังบ่ได้เคลียร์พื้นที่อยู่ นี่บ้านคนโสดเนาะ เฮ็ดแนวใดแหละ โอเค ผู้บ่าวเหิมก็ว่าไป งามอีหลีเนาะ เขืออึก หรือมะเขือขน ดอกไม้ซะมางามแท้ งานหยังอะน่ะ เพียงแอว เข่าหรือน้ำ เพียงแอว โอ้ ลุยน้ำเกี่ยว โอ้ งามเลยป้าแก้วดอกไม้นี่ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดฮาวดีซะก่อน จะไปเลี้ยงจักอันอยู่ โอ้ นี่ก็งาม
งาม จักหน่อยก็เอามากัด
เออ แม่นหยังอันเนี้ย
นั่นแหละ คอมยายตุ้ยใหม่
เออ อย่าคือ
คันออกแดดเป็นสีชมพู อยู่ฮ่มเป็นสีเขียว
งามงาม นางกวัก เศรษฐีเฮือนใน เศรษฐีเฮือนนอก มีเบิดละชื่อมันน่ะ มันจะซื้อ เดี๋ยวหาเงินใส่อันนี้ <laughs> มีแต่ซื้อ ตื่นมาแล้วก็ขนมขนมเด็กๆ อันนี้บอนพี่น้องเอ้ย เผือก บ่แม่นเผือก บอน บอนขาว บอนอันนี้สำหรับทำกินได้พี่น้อง อ่อม โอ้ย เห็นเงาตัวเอง โอเค ทุกคน เดี๋ยวเฮาสิแง้มประตูโรงสีไว้ก่อนจักหน่อยหนึ่ง ย้านไก่เข้า เฮาปั่นข้าวเช้าจักสิมาทำงานทุกคนเลย เนี่ย โรงสีเฮาก็สิมีฮอดเครือบวบ เลื่อยขึ้นตามเสา เออ มีแต่รอถ้าวันพฤหัสได้อยู่ เออ เซ็งกับเขาติ๊กให้ดอกง่ายๆ หนึ่งดอก นั่งเฮียนทฤษฎีแล้วก็ไปลงไปขับตัวจริง พอมันคือแล้วก็แล้ว เสียเท่าใดวะ 700,000 บ่ รวมทั้งนั้นนี่ เออ มีเงินนั่นแหละ สอบๆ เขาก็ติ๊กเอา ติ๊กเอา นี่คือกองแกลบ กองแกลบสำหรับโรงสีน้อยของเรา แกลบก็ได้ประโยชน์พี่น้องเอ้ย พี่น้องเพิ่นมาซื้อเอามาซอยสนับสนุนหลายๆ รอบอยู่ เฮาขายสองสอบตราหมดนี่ สองสอบ 5,000 กีบ ถ้าเป็นเงินบาทก็เท่าใดละวะ 6 7 8 บาท ประมาณนี้แหละเนาะ เพราะว่า 15 บาท ตกอยู่ 10,000 กีบเนาะ ตามอัตราการแลกเปลี่ยน บางคนเพิ่นว่า 10 บาท ถ้าเป็นเงินกีบ 7,000 ว่าซั่น เฮาขายลำเนาะ ลำโลละ 10 บาท ถ้าเป็นเงินกีบ 7,000 กีบ เทื่อลูกค้าเพิ่นว่าแพงเนาะ อิงตามอัตราการแลกเปลี่ยน เงินมีขึ้นมีลงคือว่าแหละทุกคนเด้ 10 บาท ถ้าเป็นว่าเป็นเงินบาทก็บ่แพงพี่น้องเอ้ย 10 บาทเพิ่นว่า 10 บาทก็มีคุณค่านะ 10 บาทนะ โอ้ ออกมาเลย งัวพ่อใหญ่ออกมาแล้ว กินลงไป กินฟาง ບັນຍາກາດຢູ່ສວນເຮົາຍາມມື້ເຊົ້າກໍຊິຮູ້ສຶກວ່າຄຶ້ມຄຶ້ມເນາະ ເຢັນສະບາຍ. ຊື່ຄືກັນລີໄກ່ໂຕນີ້ ສອງໂຕນະ ກະຕັກກະຕາກ. ໂອເຄທຸກຄົນ ເຮົາກໍຊິລົງມາຮອດສວນຮຽບຮ້ອຍ. ຄລິບນີ້ກະມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ອັບເດດຮອບໆບ້ານ ແລ້ວກະລົງມາອັນນັ້ນບ້ານສວນ ໃຫ້ FC ເຮົາໄດ້ຮັບຊົມບັນຍາກາດນຳກັນ. ອ້າວ ນ້ອງເຕີຍປ່ອຍຫຼືຍັງເປັດເພິ່ນນີ້? ອ້າວ ຍັງບໍ່ປ່ອຍຢູ່ โดนลงโทษ นะ เป็ดน้องใบเตยนี่ เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆ นี่ ดูท่านผู้ชม นี่ เป็ดน้องใบเตยสงสัยอยากจะออกแล้ว ออกมาเร็ว เอา โดนทำโทษนอนทั้งคืน เป็ดน้องใบเตยเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เป็นลูกเป็ด เป็นลูกเป็ดตัวเล็กๆ จนโตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย เวลาปล่อยแล้วก็ไปกวนเนี่ย เป็ดตัวนี้น้องใบเตยเขารักเขาหวงนะ <laughs> อยากจะขายเขาก็ไม่ให้ขาย โอເຄເດີທຸກຄົນເດີ ລີ້ນພັນແລ້ວໄປມາກັນໄດ້ ຈະຫິວເຂົ້າ ໄດ້ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ. ຮອດບ້ານສວນແລ້ວ ບ້ານສວນແລ້ວ. โอเค น้องใบเตยทำอะไรเอ่ย นึกว่ายังไม่ตื่น ตื่นแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟัน หวีผม ลาป้าลุงเร็ว ลาป้าลุง เออ บ๊ายบายดี ให้น้องใบเตยลาคลิป ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. <laughs> ตื่นนอนมาตาหวานแจ่มเลยเว้ย โอเค บ๊ายบายเร็ว